คนที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นชาวกรีกโรมันน้องๆก็ลองคิดเอ๊ะกรีกโรมันนี่น่าจะนับถือศาสนาอะไรอ่ะก็น่าจะนับถือศาสนาคริสต์ไหมล่ะเขาดูเป็นฝรั่งฝรั่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเดาๆดูก่อนเดี๋ยวเราคือเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เซนส์ไงน้องๆอาจจะไม่สามารถตีออกมาได้ว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์มันเป็นอะไรที่ผสมผสานนะคะเราไม่สามารถแยกออกมาได้เหมือนสูตรเลขหรือสูตรวิทย์ที่แบบอย่างนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องราวนั้นมันผสมผสาน ถ้าน้องๆต้องการที่จะรู้อย่างลึกๆเนี่ยก็ไปศึกษาให้ละเอียดเพราะว่าในบางช่วงเวลา นั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันยังมีเรื่องราวอีกเล็กๆน้อยๆปลีกย่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเช่นตรงเนี้ยเราจะพูดไปเลยได้ไหมว่าสมัยโรมันนั้นถูกทำลายอาณาจักรโรมันกรีกโรมันนั้นถูกทำลายไปตั้งแต่ปี 476 ก็ไม่ได้เพราะว่าในปี 1453 ยังมีโรมันตะวันออกให้พวกเติร์กมาทำลายอยู่เลยก็แสดงว่า โรมันนะกรีกโรมันนั้นไม่ได้หายไปอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถตีออกไปได้โชะโชะอะเนาะ ก็หมายความว่าในสมัย กลางเนี้ยแหละมันสิ้นสุดโดยที่ชาวเติร์กที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามายึดดินแดนก็คือตรงเนี้ยเป็นดินแดนที่เขาแย่งชิงกันระหว่างศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามแล้วสุดท้ายเนี่ยศาสนาอิสลามก็สามารถโจมตีแล้วก็ทำลาย กรุงคอนสแตนติโนเปิลได้แล้วก็ยึดครองที่ตรงนี้ จุดเหตุการณ์นี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์สำคัญในการใช้เป็นเกณฑ์ในการแบ่งว่า จุดนี้แหละคือจุดจบของประวัติศาสตร์สมัยกลางค่ะ พอประวัติศาสตร์สมัยกลางและจบไปแล้ว ก็เกิดประวัติศาสตร์สมัยใหม่ขึ้นก็เริ่มตั้งแต่หลังจากที่กรุงคอนสแตนติโนเปิลแตกเมื่อปีค.ศ. 1453 เป็นต้นมาจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ในปีค.ศ. 1945 ยาวนานมาก ก็ไม่นานนะ ประมาณ 500-600 ปีประมาณนี้ ประมาณ500 ปีประมาณนี้ ใช่ก็หมายความว่า หลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์ก็ได้เกิดการก่อร่างสร้างอารยธรรมขึ้นมาตลอดแหละจนกระทั่ง เกิดสงครามโลกขึ้นมาซึ่งจุดตรงเนี้ยมันก็ ทำให้เหตุการณ์ในโลกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเนาะในสมัยสงครามโลกเนี่ย ตอนนั้นมนุษย์ก็เริ่มเกือบทั่วทั้งโลกเนี่ยก็เริ่มมีการแบ่งแยกแบ่งกั้นกันเป็นประเทศ คือถ้าเกิดจะเป็นในรายละเอียดเนี่ยพี่ก็ไม่สามารถจะอธิบายให้น้องได้ตั้งแต่แสนปีที่แล้วจนมาถึง100,000 ปีภายใน1 ชั่วโมงได้นะคะ ก็หมายความว่า เรื่องน้องๆก็คิดดูเรามาไกลกันมาก เมื่อกี้เราอยู่แสนปีที่แล้วอยู่เลย ตอนนี้เรามา ใกล้แล้ว1945ได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ก็คือว่า ตรงเนี้ยเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ มนุษย์นั้นยังคงล่าอาณานิคม แล้วก็ ล่าอาณานิคมก็หมายถึงไปแย่งชิงดินแดนกันเนี่ยเหมือนประเทศที่มีความแข็งแกร่งทางด้านทหารก็ไปทำร้ายประเทศที่มีความแข็งแกร่งที่น้อยกว่าประเทศที่อ่อนแอ ประเทศที่เขายังไม่พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยก็เกิด การแย่งชิงดินแดนขึ้น เกิดเป็นเรื่องใหญ่โตทะเลาะตบตีกันใหญ่โตกลายมีระเบิดปรมาณูอะไรทำลายล้างขึ้นมายิ่งใหญ่ จุดตรงนี้เขาเลยให้เป็นเหตุการณ์สำคัญที่มนุษย์นั้นควรจะหยุดการทำลายซึ่งกันและกันได้แล้ว หยุดสงครามได้แล้ว ก็คือสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะคะ ก็เป็นสงคราม ที่ยิ่งใหญ่มาและเป็นสงครามครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นในโลก หมายความว่า มันไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้ายแบบนั้นนะ แบบหมายความว่าจบสงครามนี้แล้วก็ยังมี สงครามเล็กๆน้อยๆย่อยๆอะไรอีกเยอะแยะ แต่ว่าสงครามที่มีความรุนแรงแล้วก็อันตรายแล้วก็การแย่งชิงที่แบบ ฆ่าฟันกันมากมายอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มจบไป มนุษย์ก็ มีทัศนคติที่เปลี่ยนไป มีประสบการณ์มากขึ้น ก็มีการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป ตรงเนี้ยเขาก็เลยให้เป็นจุดจบของประวัติศาสตร์สมัยใหม่ แต่เอ๊ะ ปีนี้มันปี 2010 แล้วทำไม แล้วตอนนี้เราจะอยู่ประวัติศาสตร์สมัยไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็เลยอยู่ในยุคของ now ขณะนี้เราอยู่ในยุคของประวัติศาสตร์ร่วมสมัยค่ะ ก็คือ จากปี 1453 นั้นมาถึงปี 1945 เป็นประวัติศาสตร์สมัยใหม่ใช่ไหม แต่ตั้งแต่ปี 1945 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราก็อยู่ในยุคของประวัติศาสตร์ร่วมสมัย เอาล่ะ เรามาทวนกันเถอะน้องๆ เมื่อตะกี้มีอะไรบ้าง อ่ะ เอาเฉพาะแค่ ยุคประวัติศาสตร์นะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์เราทวนหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทวน อีกที หลอกล่อให้น้องๆเรียนเรื่องอื่นไปก่อนอ่ะ ยุคประวัติศาสตร์นะคะ เริ่มจากอะไร ยุคประวัติศาสตร์ก็แบ่งออกเป็น ยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณ กลาง แล้วก็ใหม่ ถูกไหมอ่ะโบราณกลางใหม่จะนี้ โบราณนั้นเริ่มตั้งแต่คิดตัวอักษร ถูกไหมอันนี้คือเส้นเวลาไทม์ไลน์อ่ะนี่จุดตรงนี้คิดตัวอักษรได้ปุ๊บ ข้ามมาเป็นยุคประวัติศาสตร์เลย ตรงนี้คือเส้นของยุคประวัติศาสตร์ก้าวข้ามมา หลังเส้นนี้คือก่อนประวัติศาสตร์โอเคไหมคะ แต่ข้ามมาเส้นนี้ปุ๊บกลายเป็นยุคประวัติศาสตร์อ่ะ พอคิดตัวอักษรได้ปุ๊บจุดนี้ เริ่มเข้าสู่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ ยุคโบราณ จากนั้นมาสิ้นสุดในปีคศ 476 คือปีที่อะไร ปีที่ <laughs> ไม่ใช่ คือปีที่ อาณาจักรโรมันถูก ทำลายโดยพวก อนารยชนคือชนป่าเถื่อนนะคะ จากนั้นจากปี 476 ปุ๊บ ไปเรื่อยๆตึ๊ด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  มาจุดตรงนี้ ปีคศอะไรจำได้ไหม 1453 เป็นปีที่ ชนชาติเติร์กเข้าทำลายกรุงคอนสแตนติโนเปิลจังหวัด จากจักรวรรดิโรมันตะวันออก ถือว่าเป็นการสิ้นสุดยุคประวัติศาสตร์ยุคสมัยกลาง จากนั้นตืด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 มาอีก มาจนถึงปีคศ 1945 ก็คือ World War II นะคะ ก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วตืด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 มาตรงนี้ก็จะกลายเป็น ยุคมาจนถึงปัจจุบันตรงนี้ก็ยังเป็นร่วมสมัยอยู่ ตรงนี้เป็นร่วมสมัย เข้าใจหรือยังพอจะเห็นภาพไหมอ่ะทวนใหม่นะ จาก คิดอักษรได้ ก้าวเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ พอยุคประวัติศาสตร์ปุ๊บ ก็เริ่มมาจากยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณ สมัยโบราณก็คือตั้งแต่คิดอักษรไปจนถึงคศ 476 จากนั้นจากคศ 476กรีกโรมันโดนพวกอนารยชนทำลายปุ๊บ กินเวลาไปจนถึงปี 1453 ถูกชาวเติร์กมาทำลายกรุงคอนสแตนติโนเปิลจังหวัด จักรวรรดิโรมันตะวันออกอีกครั้งหนึ่ง ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของยุคสมัยประวัติศาสตร์สมัยกลาง พอจากคศ 1453 มาจนถึงคศ 1945 ก็คือ ตั้งแต่ชาวเติร์กมาทำลายกรุงคอนสแตนติโนเปิลไปจนถึงสงครามโลกครั้งที่2ก็จะเป็นช่วงเวลาของยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่ โอเคไหมคะ เข้าใจนะคะ จบการแบ่งช่วงเวลาตามแบบสากล มาขึ้นการแบ่งช่วงเวลาตามแบบไทยกันบ้าง น้องอยากจะให้พี่ทบทวนนะแบ่งประวัติศาสตร์สากลนั้นแบ่งเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์และก็ยุคประวัติศาสตร์เท่านั้นเอง โอเคนะอย่าหลงนะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกทีเอาไว้ก่อนอ่ะต่อ การแบ่งช่วงเวลา ทางประวัติศาสตร์ตามแบบไทยนั้น นักประวัติศาสตร์ ก็มีรูปแบบในการแบ่งยุคสมัยต่างๆที่แตกต่างกัน สามารถ แบ่งออกมาได้7แบบค่ะ โดยการ 1 แบ่งตามสมัย เดี๋ยวพี่จะให้น้องๆดูหัวข้อย่อยก่อนเนาะ1แบ่งตามสมัย 2แบ่งยุคสมัย